สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ วันนี้มีแนวทางฮานอยของวันที่ ยี่สิบหก เดือนสี่ หกสี่ มัดรวมสามนอย สูตรพารวยมาแบ่งปันค่ะ ก่อนที่จะไปชมตัวเลขเรามาสรุปผลฮานอยของวันที่ ยี่สิบห้า เดือนสี่กันก่อนนะคะ พิเศษออก เก้าสามห้า แปด กับ แปดสอง ปกติออก สองเจ็ดแปด กับ ห้าสอง แล้วก็ วี ไอ พี เจ็ดศูนย์เก้า กับ หนึ่งสาม ค่ะเพื่อนๆ ของเราให้เด่น ห้า กับ สี่ ค่ะเพื่อนๆจ๋าเข้าเด่น ห้า ค่ะ แล้วก็ของเรา ให้ ห้าสาม ตัวกลับค่ะเพื่อนๆจ๋าเข้า สามห้า พิเศษเนาะสูตรนี้เนาะสูตรนี้เข้า สามห้า พิเศษค่ะเพื่อนๆจ๋าเข้า สามห้า พิเศษบนอย่างเดียวนะคะ มาตามต่อของวันที่ ยี่สิบหก เลยจ้า สูตรพารวยแนวทางฮานอยของวันที่ ยี่สิบหก เดือนสี่ มัดรวมสามนอย วันนี้เด่น หก กับ สี่ ค่ะ วิ่งรูด หก กับ สี่ นะคะ เน้น สี่ ค่ะเพื่อนๆจ้าปกติจะมีสองตัวบนล่าง แต่วันนี้เราจะมีสามตัวตรงโต๊ดให้เพื่อนๆได้ลุ้นกันด้วยค่ะ อันนี้ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ เขียนผิดค่ะเพื่อนๆจ้า สามตัวตรงโต๊ดของเราก็จะมี สี่แปดสี่ แล้วก็ หกศูนย์สี่ หกหนึ่งสี่ แล้วก็ หกสี่เก้าค่ะ สองตัวก็จะมี หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสาม หกสี่ หกห้า หกแปด หกเก้าค่ะ สี่ก็จะมี สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สาม สี่ห้า สี่หก สี่แปด สี่เก้าค่ะ ย้ำนะคะ เป็นแค่แนวทางค่ะเพื่อนๆ คนไหนชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ คนไหนไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้เลยค่ะ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ เด็กต่ำกว่าอายุ สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ ขอให้เพื่อนๆโชคดีกันทุกคนค่ะ ก่อนจะจากกันก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปของทางช่องค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ